ฉันรู้ไม่มีความหมายเพียงใด นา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  แม้ฉันจะดีแค่ไหน ก็ตามนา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  รับรู้ความจริงยอมรับว่าต้องช้ำจะทำใจไว้หรือเปล่าไม่รู้ อย่าฝืนทน อีกเลยหัวใจ
กอย่า เรากลับมาเป็นเหมือนเดิมนะ
ทนฝืนไป ก็มี แต่น้ำตา เป็นคนขั้นเวลาที่เธอต้องการถ้าเธอนั้นเหงา รู้ใจเพียงชั่วคราวทุกคราที่เหงาทุกยามเศร้าใจ เหมือนบอกฉันอยู่ทุกนาที ว่าเธอมีเจ้าของหัวใจ
ไม่มีอะไรนะ เพื่อนโทรมา
คนไม่รักก็ต้องเข้าใจ ฝืนทนไปก็มีแต่ช้ำ ก็มีแต่ช้ำ
พวกเราต้องการปฏิรูปประเทศครั้งใหญ่
มาบอกทำไมเราไม่สนใจหรอก
เฮ้ย เห็นแก่ตัวชัดๆไม่รักบ้านเมืองเหรอ
พวกคุณรักชาติก็รักไปสิแต่พวกเราจะปฏิรูปเกษตรกรไทยให้กินดีอยู่ดีมีอะไรปะ
จะปฏิรูปยังไง ถามหน่อยสิ
ก็ด้วยปุ๋ยอินทรีย์ตราบัวทิพย์นี่ไงได้ผลผลิตดีไม่มีเคมีตกค้างแค่เนี้ยเกษตรกรไทยก็รวยแล้วจริงไหมพวกเรา ปุ๋ยอินทรีย์ตราบัวทิพย์กับคุณภาพเหนือชั้นระดับสากลกว่า สิบ ปีที่เกษตรกรเลือกใช้ สนใจโทร ศูนย์ สอง สี่ สี่ หนึ่ง ห้า ศูนย์ ห้า หก ศูนย์ สอง สี่ สี่ หนึ่ง ห้า ศูนย์ ห้า เจ็ด ศูนย์ แปด หก สาม สี่ หนึ่ง เก้า หก หนึ่ง หนึ่ง ศูนย์ แปด หก สาม สี่ หนึ่ง เก้า หก หนึ่ง สาม
กลับมากับเบรกที่สองนะกับรายการลูกทุ่งเพลงดังนะกับช่วงเมาส์มอยข่าวนั่นเองนะครับเมาส์มอยข่าวนะฮะวันนี้ครับเรามีข่าวดีนะสำหรับนักร้องลูกทุ่งคนนี้ดีกว่าครับคุณอาร์มชิงช้าสวรรค์นะฮะหรือว่า
ค่ะ อือหือ ค่ะ
นายสรายุทธนะฮะบุญหวานนะครับหรือว่าน้องอาร์มชิงช้าสวรรค์ ล่าสุดนะครับได้เข้าอุปสมบทไปเป็นที่เรียบร้อยตั้งแต่วันที่ ยี่สิบห้า เมษายนที่ผ่านมานะที่บ้านวังกะพีนะฮะจังหวัดอุตรดิตถ์นั่นเองนะครับซึ่งภายในงานก็มีนะฮะนักร้องเพื่อนร่วมวงการนะฮะจากชิงช้าสวรรค์เนี่ยไปร่วมงานกันด้วยรวมไปถึงเจ้าภาพใหญ่ครับอย่างครูเทียมนะฮะเรียกว่าเป็นครูที่ปลุกปั้นนะฮะคุณอาร์มชิงช้าสวรรค์นะให้วัดโด่งดังจนถึงทุกวันนี้เลยนะครับแต่ว่าภาพบรรยากาศจะเป็นอย่างไรไปติดตามกันครับ
ค่ะ เออ ใช่แล้วค่ะ
น้องอามกราบพ่อแม่สามครั้ง พ่อแม่คือพระในบ้านพ่อแม่คือพรหมของเด็กพ่อแม่คือบุพาจารย์ครับ กราบสามครั้งเรียบร้อยแล้ว ตั้งนะโมดังๆสามจบท่านที่จะทาน ดังๆนะสามจบ ปู่ย่าตายายครับพนมมือรับด้วยนะครับรับ พนมมือรับ ครับจบเรียบร้อยแล้วนะครับ ข้าพเจ้า บอกชื่อนามสกุลครับมาตาภิกขเว ปะมาเทนะ ภะวา ระกัมเม นะกะตัง สัพพัง อะปะราทัง ขมะตุโน พันเต กายกัมมัง วจีกัมมัง มโนกัมมัง อโหสิกัมมัง สัพพะปาปัง วิ มโนกัมตา กรรมใด ที่ข้าพเจ้า ได้ทรงประมาทพลาดพลั้ง ได้ล่วงกล่าวมารดา ปู่ย่า ตายาย อุปัชฌาย์อาจารย์โปรดจง อโหสิกรรมนั้น แก่ข้าพเจ้าด้วยเถิด ขอเอามือลูบหลังก้มไปอาก้มไปอโหสินะครับโหสิครับ อโหสิตอนนี้ลูกจะได้เข้าสู่การวิชาฝึกอุปสมบทเป็นพระภิกษุเรียบร้อยแล้วครับเรียบร้อยแล้วนะครับเดี๋ยว กันนะครับ อ่า ไปเป็นพอคนมาก็ไปมากันนะครับ อันนี้น้องอาร์ม มีจิตเลื่อมใสมีใจศรัทธาก็กราบถวาย อุทิศส่วนบทพระพุทธศาสนามาเรื่อยๆครับน้องอาร์มมาเรื่อยๆนะครับเรื่อยๆครับ นะครับ การแห่งความปลื้มปิติยินดีครับช่วยช่วยนำทางช่วยสร้างสรรค์ ให้ความรักให้ความรู้สู่ชีวัน ช่วยปอกปักลูกทุกคนจนวายปรา ตั้ง หนึ่งในชีวิต ครั้งเดียวในชีวิตครับยี่สิบปีแห่งการรอคอยครับ ยี่สิบปีแห่งการรอคอยวันนี้ความหวังอันสูงส่งความปรารถนาอันสูงส่ง ของพ่อนเรศ แม่สศิวัฒน์ก็มาถึงในวันนี้ครับขอความสุขความเจริญความสวัสดีมีชัยจงเกิดมีแก่น้องอาร์มตลอดกาลนานเทอญครับตอนนี้จะพา เป็นชายไทยซึ้งใจในชีวิต ได้ช่วย พระคุณญาติพระศาสนา ศึกษาธรรมคำสอนพระศาสดา จิตศรัทธามั่นคงตรงทิศทาง ครับตอนนี้ก็อยู่ในช่วงพิธี ล้างเท้าให้กับบิดามารดาปู่ย่าตายายของเรานะครับ เป็นการกระทำเพื่อเป็นการตอบแทนคุณนะครับนิเดียวแม่หวังมาแต่น้อย แม่เฝ้าคอยวันนี้ที่สดใส มุ่งหวังที่เป็นชายผ้าเหลืองของลูกไป สู่สวรรค์ชั้นฟ้าใหม่เมื่อสิ้นลม ในพิธีมงคลกุศลนี้ ให้ท่านมีความสุขอย่าทุกขา ศึกษาธรรมคำสอนพระศาสดา จิตศรัทธามั่นคงตรงทิศทาง ขออำนาจพระธรรมอันล้ำค่า
พระคุณพ่อ
พ่อครับพ่อพ่อ พ่อ พ่อพ่อครับพ่อพ่อโอ้ยพ่อพ่อ
ทำไม พ่อก็นั่งอยู่เนี่ยเรียกทำไมเนี่ย
ไม่ได้เรียกพ่อนี้
เอาแล้วไง
จะกล่าวเทิดทูนพระคุณพ่อทั่วไป
อ๋อเหรอ
จ้า
เออว่าไปว่าไปงั้นว่าไป
ลูกซาบซึ้งจริงเนอพระคุณพ่อนี้ ลูกได้เกิดเป็นกายชายชาตรีเป็นลูกของพ่อนี้สุดดีใจ
พ่อดูแลเลี้ยงแม่และเลี้ยงลูกอยู่เป็นสุขน้องพี่ไม่หนีหายทำงานหนักมากล้นพ่อทนไป หามาให้ลูกนี้ไม่ กินกัน
ตั้งแต่ เล็กจนใหญ่ได้จดจำผู้สูงล้ำนั่นแหละนอคือพ่อฉัน ไม่มีพ่อเชื่อเถิดเถิดอย่างไรกัน
พระฤาษีประพุทธ พระฤาษีคุณประธรรม
ส่วนสำคัญนั้นนอ
พระฤาษีคุณประสงค์องค์หญิง
คือพ่อเรา
หลังจากนั้นพระนางได้นั่งพับเพียบ และประนมมือ ที่จะลอง
รอ เทพยดาเจ้า
รอนับเดือน รอนับปีนะลูกนะ รอมายี่สิบกว่าปีได้ อันความรัก พ่อแม่รักลูกยิ่งเหนือสิ่งใด บวชเรียนไว้ จะ
ไม่ย่อท้อเลยนะ ค่าใช้จ่ายหวังให้พ่อ โอ้ลูกชายสุขสบายหายป่วยไม่มวยมอน
ช่วยเลี้ยง จะผิด ไปบ้างก็สั่งสอนหวังให้ลูกหญิงชายได้ถาวรจะเหนื่อยอ่อนเพียงใด ไม่
ส่งให้ลูกเราเรียนเพียรศึกษา หาเงินมาเลี้ยงดู ไม่อยู่เฉยรักลูกเมียเสียสละ ไม่ละเลยโอ้พ่อเอ๋ยพ่อขอขอบูชา
ไม่มีใครดอกน้อเหมือนพ่อเรา จะมีใครไหนเล่า เฝ้าห่วงหา อยากให้ลูกได้ดีไม่ปัญญา ลูกก้าวหน้าเมื่อไรดีใจจัง
เมื่อครบบวชควรบวช กันเถิดน้องเอ๋ยนางเอ๋ย เมื่อครบบวชควรบวชกันเถิดน้องอย่าให้พ่อนั่งคิด แล้วผิดหวัง พ่อนั้นทนลำบากมามากจัง พ่อมุ่งหวังสะพายบาทผาดป่าเดิน
ลูกหญิงชายใครนอรักพ่อแม่ ไม่ย่ำแย่ยากจนคนสรรเสริญคอยดูแลตอบสนองต้องเจริญไม่ล่วงเกินพระคุณพ่อ ก่อเกิด กาย
ตอนนี้นะจะขอพูดต่อคราวก่อนนะจับเอาเมื่อตอนเจ้านอนบ่เรื่อยมา ดึกดื่นค่ำเช้าแล้วแม่ต้องเอาใจใส่กลัวยุงลิ้นไหลไตตอมลูกยา สายเลือดทุกหยาดกลั่นเป็นน้ำนมเลี้ยงเจ้าตากลมไม่รอดชีวา ประคบประงมป้อนนมป้อนน้ำให้เจ้าอิ่มน้ำสำราญอุลา เห็นลูกซึมเศร้าตัวร้อนนอนแซวแม่ก็ใจแป้วรีบแก้วหายา จำนำจำนองทองยองหมดตัวเพื่อให้ทูลหัวละหายจากโลคา ไม่เคยระทมเสียดงเสียดายเพราะชีวิตลูกชายมีค่ายิ่งกว่า ไม่ให้กระทบมาอากาศหนาวร้อนนะเพราะกลัวควันอ่อนน่าจะมรณะ แรงก็บังนั่งข้างไม่ถูกกลัวพ่อบุญปลูกเป็นหวัดเต็มหน้าประดาน บางทีกำลังละนั่งกินข้าวอยู่มองเห็นเจ้าหนูปล่อยอึงออกมา ต้องลุกไปเช็ด